เห็นว่าจะไปที่ตลาดโพนะคะแม่ค้าเดินไปที่ตลาดโพเดี๋ยวเราจะตามไปดูค่ะว่าตรงไหนคือตลาดโพนะคะ หลังจากที่แม่ค้าขายอยู่หน้าสถานีรถไฟแล้วนะคะ เราก็จะไปดูกันนะคะ ที่ตลาดโพเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ มาถึงแล้วค่ะท่านผู้ชมคะที่ตลาดโพอยู่ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ตลาดโพนะคะ แม่ค้าย้ายมาจากหน้าสถานีรถไฟแล้วก็มาตั้งตรงนี้ต่อนะคะ เดี๋ยวเราตามมาถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตลาดโพมกหน่อไม้ใช่ยังคะเอาเอาจากมกเท่าใดเดี๋ยวครูเพลงจะซื้อมกหน่อไม้นะคะมกละยี่สิบบาทว่ามกไส้หมูนะคะ เดี๋ยวซื้อก่อน แม่ค้ามาจะใส่นะอ๋อส่วนมากมาจากทางนั้นกัน เดี๋ยวซื้อหมกหน่อไม้นะคะ อาหารบ้านๆนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะหมกหน่อไม้ค่ะ หมกไส้หมูปลากระย่านกลางอุ้ยอันนี้ อันนี้นั่นก็นี่
ไหลบัวค่ะ
ว้าย
กำละสิบบาทค่ะไปตำส้มตำ
แต่ก่อนเป็นเด็กหน่อยเคยไปหากำละสิบบาท
ค่ะ
เอาเอาสองเราไปทำอะไรได้อีกคะนอกจากเอาไปตำ
ผัดน้ำมันหอยค่ะ
อ๋อไปผัดน้ำมันหอย นี่ค่ะเขาเขาเอิ้นนี่อย่างนะ
ไหลบัวค่ะ
ไหลบัวค่ะ
ค่ะ
สมัยกี้เป็นเด็กน้อยไปหาอายุน้ำสาต้องใช้ต้องใช้มือโกยลงไปในอะไรนะ
ค่ะได้ตมค่ะ
ในตมนะคะ ไหลบัวค่ะ หายากนะคะ บ้านเราทุกวันนี้ไม่มีแล้ว ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปต่อค่ะพี่น้อง <laughs> ยังค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ แม่ค้าก็เริ่มเดินออกไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ เอาไปค่ะ คุณยายจะไปใส่ต่อค่ะ เดินอ้อมบ่ค่ะ เดินอ้อมเมืองบ่ อ๋อไปตลาดสด ออกจากตลาดตรงนี้ก็จะไปตลาดโพต่อ ไปตลาดเอ้ยไม่ใช่ไปตลาดสดต่อ
มีแค่ร้อยเดียวค่ะ
ไก่มีห้าหกสิบครับ นี่ห้าสิบบาท
ไข่เป็ดไข่เป็ด เป็นบรรยากาศที่น่าทึ่งมากเลยพี่น้อง เมื่อยว่าคุณยาย
ค่ะ
เอาสมหมูก็ได้ซอยอุดหนุนคุณยายก่อน
ยางยาง
ค่ะ เดี๋ยวเรามาแวะซื้อคุณยายนะคะ ว่าคุณยายขาย
ยายขายแหนมหมูจ้าขายผักอยู่ค่ะ
ขาย ขายแหนมหมู ส้มหมูนะคะหกห่อ
หกหัวห้าสิบจ้า
หกห่อห้าสิบนะคะ คุณยาย
ค่ะ
ขายหมดทุกวันไหมคะ
หมดค่ะ
หมดทุกวัน
จ้า
พอจากนั้นก็ขึ้นรถไฟกลับ
กลับค่ะ
ขึ้นรถไฟกี่โมงคะคุณยาย
ก็กี่โมงสิบ
เก้าโมงห้าสิบห้า
เก้าโมงห้าสิบประมาณนี้แหละ
อ๋อ เก้าโมงห้าสิบก็ขึ้นรถไฟกลับ
จ้ะ
อืมทุก จักจักปีแล้วค่ะ
จักเปียมขึ้นป่ะ
มันตั้งแต่ก่อน
จำไม่ได้
ตั้งแต่ก่อนโควิดอ่ะสี่ปี
สามปีสี่ปีเพิ่งจะมาหา
อ๋อ อ๋อมาหาม อืม
ได้สามสี่ปีแล้วล่ะครับ
จ้ะ
ก็พูดว่าที่คอยขายขายมาตั้งแต่ เฮ็ดตังไทยพวงละหา
อ๋อ
บ้านเดียวกัน
เป็น สามสิบกว่าปีแล้วจ้ะ
จ้ะ
พอดีกว่ามาหยุดเลี้ยงหลานพักหนึ่ง
อ๋อ แล้วก็มาขายต่อ
มาขายก็
อืม เป็นบรรยากาศที่สนุกมากเลยอยู่ตรงไหนหน้าสถานีรถไฟ ตั้งปีก้อนพี่น้องบวบงามงามสะอ่อน เพิ่นย่องว่าเจ้คนสวยก็เลยอุดหนุนเพิ่น <laughs>
ต้องหัก เอาก็สวยอีหลี หักบ่
บ่หักค่ะ เอางามๆเอายาวๆนี่แหม หรือว่ามันคือกัน อุ้ยบ่เหมือนกันไหม
จักแล้วแต่ แล้วแต่สายตา
เอาเอามาโหลดเอาเลย ค่ะท่านผู้ชมคะอ่าหลังจากที่เรามาช็อปที่ตลาดโพ อ่าที่เราได้วันนี้ก็เหมือนเหมือนเดิม นะคะ ได้ถั่ว เอ่อได้ ได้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 อะไรวะ อ่ามันเชื่อม บวบ แล้วก็นางเล็บ แหนมหมู นะคะ ซื้อไปไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรกินนะคะ แต่เราก็ซื้อไปอุดหนุนแม่ค้า อ่าสำหรับทริปอ่าทริปอืม ตลาดโพก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย